สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ วี อาร์ โซลเยอร์ รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันนะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ วันนี้เริ่มต้นด้วย สอง ฮีโร่ทหาร รับมอบใบประกาศเกียรติคุณ ชื่นชมผลการปฏิบัติหน้าที่จากผู้บัญชาการทหารบก โดยมีแม่ทัพภาคที่ สี่ เป็นผู้แทนมอบใบประกาศเกียรติคุณค่ะ พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ สี่ เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก มอบใบประกาศเกียรติคุณ และประกาศชมเชย ให้กับสิบเอกสุภพงษ์มณีรัตน์และสิบเอกวัลลภกีรติวัฒนานุศาสตร์ สังกัดกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ซึ่งกำลังพลทั้งสองนายได้ช่วยเหลือนายภูตะวันวีระคำ อายุ สิบหก ปี ประสบเหตุจมน้ำบริเวณพื้นที่คลองน้ำใส อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี และเพื่อเป็นการแสดงความชื่นชม สร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพล สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูให้เป็นแบบอย่างที่ดี แก่กำลังพลของกองทัพบกต่อไป กองทัพบกนำอากาศยานเซสนา หนึ่งแปดสอง ค่ะ ออกปฏิบัติภารกิจในการเฝ้าระวังไฟป่า โดยกองอำนวยการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า ติดตามจากรายงานค่ะ
สวัสดีครับ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องบินเซสนา หนึ่งแปดสอง ให้กับกองทัพบกเพื่อใช้ภารกิจในการป้องกันประเทศรวมถึงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างภารกิจในวันนี้ครับเป็นภารกิจในการลาดตระเวนและบินสำรวจเพื่อหาจุดความร้อนในพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าในเขตพื้นที่ภาคเหนือครับ เครื่องบินเซสนา หนึ่งแปดสอง ลำนี้ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา มีสมรรถนะสูง คล่องตัว ทันสมัย ประหยัดเชื้อเพลิง และบินได้นาน สามารถติดตั้งกล้องตรวจการและกล้องตรวจจับความร้อนได้ ถือว่าเป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ของกองทัพบก เหมาะกับภารกิจในหลายรูปแบบ ทั้งการตรวจการทางอากาศ การป้องกันบุกรุกพื้นที่ป่า การลักลอบขนยาเสพติด การค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย และการบินสนับสนุนให้กับส่วนราชการในพื้นที่ชายแดน หรือพื้นที่ป่าภูเขาที่เข้าถึงยากลำบาก
ครับสำหรับอากาศยานลำนี้นะครับบทหนึ่งแปดสองหรือเซสนาหนึ่งแปดสองนะครับ เราได้รับพระราชทานมาจากในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับมอบให้กับกองทัพบกเพื่อให้ทำภารกิจลาดตระเวนและตรวจการนะครับสำหรับอากาศยานที่มาในห้วงนี้นะครับเราได้รับมอบหมายจากกองทัพภาคที่สามนะครับให้มาประจำการที่บนสี่หนึ่งนะครับเพื่อภารกิจไฟป่าและหมอกควันนะครับ ซึ่งคุณลักษณะของเซสนาหนึ่งแปดสองนะครับเราสามารถบินทำการตรวจการในที่ที่ภาคพื้นเข้าไม่ถึงนะครับหรือกลุ่มควันไฟป่าที่อยู่กลางภูเขานะครับเราสามารถบินเข้าไปตรวจการได้เห็นครับเมื่อเราตรวจการนะครับและเจอจุดความร้อนนะครับหรือจุดกลุ่มควันไฟนะครับเราก็จะ ถ่ายภาพนะครับและส่งพิกัดไปยังภาคพื้นนะครับให้บก.ไฟป่าที่เชียงใหม่นะครับแจ้งไปทางหน่วยภาคพื้นหรือหน่วยพื้นที่นะครับเข้าไปดำเนินการดับไฟป่าทันทีครับส่วนอุปสรรคนะครับความยากลำบากในการบินภาคเหนือที่เชียงใหม่นะครับก็จะมีภูเขาสูงนะครับแล้วก็หมอกควันนะครับก็เป็นขีดจำกัดสำหรับนักบินนะครับสามารถปฏิบัติภารกิจได้ครับ
เครื่องบินเซสนาหนึ่งแปดสองพร้อมนักบินและช่างอากาศยานถูกส่งมาประจำการณกองบินสี่สิบเอ็ดเชียงใหม่เพื่อเตรียมรองรับภารกิจจากกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าในการขึ้นบินสำรวจค้นหาจุดความร้อนหรือจุดที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าในพื้นที่ป่าภูเขาสูงด้วยการบันทึกภาพและแจ้งพิกัดการเกิดไฟป่าส่งตรงมายังทีมภาคพื้นดินให้ได้วางแผนและกำหนดทิศทางการใช้กำลังพลรวมถึงยุทโธปกรณ์เพื่อเข้าดำเนินการควบคุมไฟป่าให้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพไม่ให้ขยายเป็นวงกว้างหรือทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้ผมอยู่บนเครื่องเซสนาหนึ่งแปดสองของกองทัพบกนะครับทำการบินลาดตระเวนเหนือระดับน้ำทะเลอยู่ที่ เก้าพัน ฟุตบริเวณแถวยอดดอยอินทนนท์ครับจากการสำรวจพื้นที่ในเบื้องต้นครับไม่พบจุดความร้อนในเขตพื้นที่ป่าภูเขาแต่จะพบส่วนมากในพื้นที่ทางการเกษตรครับซึ่งการบินลาดตระเวนในครั้งต่อไปนะครับจะบินในเขตพื้นที่ของอำเภอลี้จังหวัดลำพูนซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดตากและเชียงใหม่ซึ่งเป็นปัญหาในการพบจุดความร้อนบ่อยครั้งครับ
คุณผู้ชมครับเราใช้เวลาบินร่วมสามชั่วโมงเน้นพื้นที่ป่าภูเขาสูงเหนืออุทยานแห่งชาติสุเทพปุยอุทยานแห่งชาติแม่วางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และอุทยานแห่งชาติแม่ปิงซึ่งเป็นเขตรอยต่ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนกับอำเภอสามเงาจังหวัดตากโดยพื้นที่เหล่านี้นะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ป่าเป็นอย่างมากแต่สำหรับการบินลาดตระเวนทางอากาศในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะตลอดเส้นทางการบินยังไม่พบจุดการเกิดไฟไหม้ป่าแต่อย่างใดครับ
สำหรับทีมเซน่าหนึ่งแปดสองนะครับทั้งนักบินและช่างนะครับเราก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มาปฏิบัติภารกิจนะครับในการร่วมดับไฟป่าและหมอกควันทางภาคเหนือนะครับเราก็มีความมุ่งมั่นและความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันให้กับพี่น้องประชาชนชาวภาคเหนือเป็นอย่างยิ่งครับ
กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สามพร้อมทุ่มเทยุทโธปกรณ์และกำลังพลอย่างเต็มขีดความสามารถในการเข้าป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในเขตพื้นที่ภาคเหนืออย่างดีที่สุดเพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขสูงสุดกับพี่น้องประชาชนครับ
หมดเวลานะคะสำหรับ วี อาร์ โซลเยอร์ ในวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชม ซึ่งเราจะลากันไปด้วยภาพของพุทธศาสนิกชนที่ต่างออกไปทำบุญเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะ